จากปัญหามลพิษฝุ่น PM 2.5 ที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่ในระดับวิกฤต หรือเรียกว่าสีแดง โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ยิ่งกว่าหมอกปกคลุมเมืองเสียอีก เป็นที่น่ากังวลใจ เมื่อผู้ว่าชัชชาติเปิดเผยสถานการณ์จะหนักสุดวันที่ 17 ธันวาคม แต่หลังจากวันที่ 18 ธันวาคม ค่าฝุ่นก็จะลดลง อากาศจะถ่ายเทดีขึ้น ซึ่งอย่างไรก็ตามก็ต้องดูแลทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร ส่วนต้นตอของปัญหาฝุ่นคิดว่ามาจากรถยนต์ ยิ่งพื้นที่ไหนที่มีการจราจรแออัดหนาแน่น บวกกับสภาพอากาศที่กดลงมาก็ทำให้อากาศไม่ถ่ายเท อัตราการไหลเวียนของอากาศน้อย ก็ทำให้สภาพอากาศยิ่งย่ำแย่เข้าไปอีก
นี่หัวใจสำคัญตอนนี้คือเรื่องรถยนต์นะว่าถ้าดูตอนนี้การเผาชีวมวลด้านนอกยังไม่เยอะ อากาศกดตอนนี้คือตัวหลักก็คือตัวฝุ่นจากรถยนต์ที่ปกติถ้าอากาศไม่กดเนี่ยอยู่ประมาณ30ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รถยนต์ปกตินะถ้าอากาศกดปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็น60ถ้าช่วงนี้อากาศกดบวกก็ประมาณเนี้ย50 60ก็จะกลายเป็นสีส้มสีอะไรเงี้ยในบางพื้นที่แต่ว่าต้องฝากว่าพวกเราก็ต้องช่วยกันด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรถในกรุงเทพโดยเฉพาะรถดีเซลเก่าที่อายุเกิน7ปีเนี่ยมีมากมีประมาณ1ล้านคันเลย รถเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะผ่านควันดำนะ ก็ยังปล่อยPM 2.5จำนวนมากเลย มันต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองแล้วก็มีมาตรการร่วมกับทางกระทรวงพลังงานเดี๋ยวจะออกน่าจะปลายที่นี้แหละ คือมีแรงจูงใจให้กับรถยนต์ดีเซลเครื่องยนต์เก่า มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองจะให้ราคาถูกลง
นอกจากปัญหาจากรถยนต์ก็ยังมีการเผาการก่อสร้าง แต่เรื่องใหม่ที่ผู้ว่าชัชชาติเตรียมเพิ่มมาตรการก็คือ ร้านหมูกระทะ ร้านปิ้งย่าง ซึ่งก็มองว่าอาหารประเภทปิ้งย่างอาจไม่ได้ส่งผลในภาพรวม แต่มีผลเฉพาะพื้นที่ทำให้ค่าฝุ่น PM 2.5 หนาแน่นขึ้น อาจจะต้องมีการดักควันหรือดูดควัน หรือเก็บควันก่อนปล่อยออกมา ไม่ใช่ปล่อยแบบอิสระเพราะช่วงที่อากาศปิดก็จะทำให้ค่า PM 2.5 เพิ่มสูงขึ้นได้เช่นกัน ซึ่งเสียงสะท้อนจากร้านหมูกระทะเช่น ร้านเฉลิมนครสุกี้หมูกระทะ เป็นร้านที่เก่าแก่เปิดมายาวนานกว่า 50 ปี ถึงกับงงว่าควันจากหมูกระทะสามารถสร้างมลพิษหรือฝุ่นได้ขนาดนั้นจริงหรือ โดยเฉพาะทางร้านใช้เป็นเตาไฟฟ้า ควันแทบจะไม่มี
ดังนั้นคุณต้องไปคุมร้านอาหารหมดเลยนะเวลาเขาผัดอ่ะควันมันขึ้นอ่ะพริกผัดกะเพรายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นกว่านี้ใหญ่เลยขึ้นกว่าหมูกระทะด้วยซ้ำโอ้พี่ว่าไม่ ปัญหาจากกลิ่นอาหารตรงนี้คุณก็จะทำอาหารเลย หมูกระทะก็คืออาหารก็กลิ่นอาหารนะ แต่ถ้าถามว่าปัญหาเข้ามาคืออะไรพวกตะกั่ว กลิ่นท่อรถหรือเปล่าตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นน่ะเอาว่างี้กันคุณเอากำลังพละกำลังมาที่ร้านหมูกระทะเนี่ย พละกำลังเท่ากันในส่วนจำนวน x เนี่ย ไปคุมเรื่องท่ออากาศเสีย x เหมือนกันนะจำนวนกำลัง ตรงนั้นได้ผลกว่าเยอะ แต่ตรงนั้นคุณทำยังไม่ได้เลยคุณก็รู้ว่าต้องทำ มีมาตรการออกมากฎหมายแต่ยังทำไม่ได้ มันหลายปีมาก นี่เราก็ประชาชนก็พูดอะไรไม่ได้แต่คุณอันเก่าๆคุณไม่ทำคุณจะมาพยายามหาอันไหนเพิ่มขึ้นอีก หมูกระทะตอนนี้กำลังนิยมคนกินคนขายเขาก็ลงมาลุยกันหมูกระทะ99 บาทถูกๆขายนั่นคืออาชีพประชาชน คุณจะมาดักอะไรเขาอีกแล้วเขาจะทำมาหากินตรงไหนคะ ใช่ไหมคุณรู้ไหมทำฮูดดูดควันทีเนี่ย มันแพง ไม่ใช่ถูกๆเลยพี่เคยคิดจะทำโอ้แต่สู้ไม่ไหว มันต้องรื้อทำใหม่หมด ใช่แล้วจากนั้นหมูกระทะทั่วไปเขาก็ไม่ได้อยู่ห้องแอร์คุณเห็นไหมก็ที่โล่งๆก็เป็นการระบายออกคุณเทียบระหว่างควันจากหมูกระทะ กับควันรถตรงไหนกระจายคุณทำนี้คุณแม่คนทำอาหารแล้วแหละ วันนี้ปัญหาจากกลิ่นอาหารที่ก็ไม่ได้เคยศึกษาแต่ถ้าปัญหาจาก ตะกั่วสารตะกั่วจากในท่ออันนั้นคนรู้ว่ามันคือไม่ดีแต่ควันกลิ่นพวกนี้มันมีไหมได้ศึกษาหรือยังว่ากลิ่นอาหารทำให้เป็นอย่างนี้ มันตามบ้านก็ไม่ต้องทำกับข้าวแน่นอน คุณก็จะมาคุมคุณรู้ว่าเวลาคุมทีอ่ะ ไม่ใช่คุมธรรมดา คุมจนคนอยู่ไม่ได้นะคะอันนี้พูดตรงๆเลยร้านอาหารอยู่ยากมากพี่อยู่มาเนี่ย พี่ที่เนี่ยเช่าอีก9 ปีพี่ก็อยากจะเลิกแล้วล่ะคุณเพราะว่า พอพี่เจอมาตรการอะไรของมันพี่โดนกันแรง เราสู้ไม่ไหวแล้วไม่มีกำลังสู้เขาอย่างนั้น ใช่ไหมไม่เหมือนใน อะไรเขาจะทำอะไรกันได้เราแค่นี้ขาย ธุรกิจชุมชน คุณมานู่นนี่นั่นเราโดนปรับโดนอะไรสมัยก่อนพี่โดนเยอะมาก ทุกตรงนั้นยังโอเคเรายอมให้ทำได้เพราะเราขายดีทุกวันนี้มาโดนบางทีมาเนี่ยก็หาว่าเราทำกับข้าวอนามัยมาข้างบ้านบอกกินอาหารเอาคุณมาดูสิปรากฏเขาบอกก็เหมือนทำกับข้าวในบ้านมีกลิ่นอยู่ตาม อยู่ข้างบ้านจะหาเรื่องเราก็หาว่าเราเยอะทำไมไม่ไปขายที่อื่นเราขายที่นี่มา50-60 ปีคุณเพิ่งจะมา ทำไมคุณไม่ไปหาที่อยู่ที่อื่น